ดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่มีคนถามว่าซิมเน็ตฟรีโทรฟรีเป็นยังไง อันนี้แบบสรุปเพราะชอบมีคนบอกว่าพูดสั้นๆเป็นไหมพูดยาวไม่มีมันขี้เกียจฟังโอเคมาอันนี้เนี่ยเป็นซิมแบบที่เรียกว่าซิมคุ้มเวอร์พอไปหาข้อมูลมาแล้วอ๋อซิมคุ้มเวอร์เนาะ ไอ ที ที ฟรีฟรียังไงอ่ะเรามาดูกัน โปรเขาเป็นอย่างนี้ก็คืออินเทอร์เน็ตเนี่ย โปรเนี่ยคือเจ็ดสิบบาทนะอ่าเจ็ดสิบบาทใช้เจ็ดวันโอเคไหมได้อินเทอร์เน็ตความเร็วคงที่สี่เมกะบิตไม่อั้นไม่ลด speed ไม่จำกัดปริมาณโทรทุกเครือข่ายห้าสิบนาทีใช้ได้แค่เจ็ดวันนะโปรนี้นะโอเคไหมอ่ะแล้วหมดโปรเกิดอะไรขึ้นอ่ะถ้าหมดโปรนี้ มันก็จะวิ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค อินเทอร์เน็ตนะวิ่งไปแค่เนี้ยต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมหน่อยนะอ่ะโปรนี้มีอายุไม่อั้นเนี่ยหนึ่งปีโอเคไหมแต่ว่าแต่ว่ามันจะฟรีได้ยังไงมันต้องเติมเงินนะพี่ปกติเนี่ย ซิมเนี่ยนะจะมีราคาอ่ะเท่าที่เห็นเนี่ยนะมันเจ็ดสิบบาทเห็นไหมเนี่ยอ่ะเจ็ดสิบบาทนะโอเคถูกกว่านี้หาได้ไหมเออพี่ไปหาเองก็แล้วกัน อ่าซิมปกติเปิดมาเนี่ยอ่ะอ่ะเปิดมาครั้งแรกเลยคุณก็จะได้อินเทอร์เน็ตในอาทิตย์แรกเปิดปุ๊บเจ็ดวันเลยได้อินเทอร์เน็ตความเร็วคงที่สี่เมกะบิตไม่อั้นไม่ลด speed ได้โทรห้าสิบนาทีใช้งานไปเจ็ดวันหมดเจ็ดวันเกิดอะไรขึ้นหมดเจ็ดวันพี่ก็ได้อินเทอร์เน็ตความเร็วคงที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค ใช้ไปเรื่อยๆเลยโดยไม่ต้องทำอะไรก็ได้อ่ะอันนี้สถานการณ์สมมุติอ่ะแล้วมันฟรียังไงอ่ะ มันไม่ฟรีหรอกพี่เพราะซิมเปิดมามีอายุเดือนหนึ่งนะอ่ะเดือนหนึ่งทำไงเดือนที่สองพี่จะทำไงอ่ะพี่อยากให้มีใช้ต่อพี่ก็ต้องเติมเงินดิพี่อ่ะสมมุติพี่พี่สามารถเติมเงินยี่สิบบาทได้อ่ะขั้นต่ำก็แล้วกันอ่ะคนบางคนต่ำกว่านี้แม่พี่เติมเติมยังไงก็ได้ให้มันมีวันอ่ะอ่ะนะพี่ก็เติมปั๊บ วันมันก็จะเพิ่มขึ้นสมมุติเติมยี่สิบบาทวันก็เพิ่มขึ้นหนึ่งเดือนในเดือนที่สองพี่ก็ใช้ไปสิ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค ไม่ต้องทำอะไรโอเคไหมอ่ะเดือนที่สามเติมอีกยี่สิบบาทเติมอีกยี่สิบบาทปั๊บ มันก็มีวันแต่เงินนะมันแค่สี่สิบบาทพี่ก็ใช้ไป สี่ร้อยยี่สิบแปด เค อีกสามสิบวัน เดือนที่สี่พี่ก็เติมไปอีกยี่สิบบาทเอ้ามันก็ได้หกสิบบาทพี่ก็ใช้ไป สี่ร้อยยี่สิบแปด เค อีกสามสิบวันโอเคไหมอ่ะ เกิดโอ้เดือนที่ห้าเติมไปอีกยี่สิบบาทอันนี้มีครบแปดสิบบาทแล้วอ่าอันเนี้ยพี่ก็จะได้นี่เห็นไหมมันก็จะหักเงินไปพี่มันก็จะหักเงินออโต้เลยนะเจ็ดสิบบาทปั๊บพี่ได้ใช้เจ็ดวันความเร็วคงที่สี่เมกะบิตไม่อั้นและได้โทรห้าสิบนาทีทุกเครือข่ายโอเคไหมมันเป็นแบบเนี้ยอ่าพี่ก็คิดเอาจินตนาการในหนึ่งปีเนี่ยนะ เขาบอกโปรเนี่ยมันจะอยู่กับพี่หนึ่งปีเพราะฉะนั้นพี่ต้องจัดระเบียบอันนี้มันน่าจะเหมาะกับคนอารมณ์ศิลปินน่ะอาทิเช่นโอ้ติดมากเลยไม่ไม่คือติดต่อชนชาวโลกแค่แชทอย่างเดียวไม่ดูคลิปดูวิดีโอของใครทั้งนั้นไม่สนใจใคร ถามว่าดูได้ไหมมันก็ดูได้นะแต่ว่าอืมเนอะอืมมันมันได้แบบพี่ต้องกัดฟันดูเข้าใจไหมอันนี้เป็นบทสรุปอ่าสมมติพี่เติมเงินเจ็ดสิบบาทเติมเงินร้อยหนึ่งทุกเดือนอย่างเงี้ยอ่าเติมเงินร้อยหนึ่งทุกเดือนพี่ก็จะได้ได้เล่นอาทิตย์หนึ่งเออแต่ถ้าเติมแบบที่ผมพูดมันก็จะประหยัดไงจะยี่สิบบาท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  ครบแปดสิบบาทปั๊บมันหักเจ็ดสิบบาทเหลือสิบบาทเลยอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ใช้ไปแต่ยาวเลยหนึ่งปีก็สรุปก็ประมาณนี้แหละ โปรของเขาไปจินตนาการจัดระเบียบชีวิตเอาก็แล้วกันแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ